สิขับรถกลับบ้านจั่งใดน้อจ้า ฝนตกแฮงปานนี้ อ๋อ เปียกเบิด เลิกงานแล้วค่ะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศแบบ โอ้ย ย่างออกมาเปียกเบิด ชุ่มฉ่ำจริงๆ ค่ะ ฝนตก
เพิ่งออกจากห้องจ้า มื้อเช้าเลิกงานก็เปียกเบิดเนาะ มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อ เอาขยะไปถิ่ม เบิ่งนะจ้า เปียกไปเบิดเลย ตกเบิดมื้อ หัวก็หยุด ตอนนี้ก็รินๆ อยู่จ้า ทางอื่นเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้า ฝั่งระยองมื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อ มื้อเช้านี่ก็ตากฝนมา โชคดีที่ว่ามุ้ยเป็นคนที่บ่ค่อยเป็นหวัดง่าย บ่เป็นไข้ บ่เป็นหวัดเนาะจ้า กะปรับตัวได้ คือไม่ต้องกินยา ถ้าเป็นหยังแน่กะกินยาพารานอนพักผ่อนกะเซาเนาะจ้า
เรากำลังจะเอาขยะไปทิ้งกันนะคะ หนาวหนาวแม่จ้า หนาวหนาวแฮงอะ ฝนมันตก ขนาดมื้อเช้านี่มุ้ยเลิกงานมา ตากฝนเปียกมา
ไปถิ่มขยะแล้ว
เปียกแล้วมุ้ยก็บ่ได้อาบน้ำ
ทิ้งขยะ
ไม่ได้อาบน้ำ มุ้ยก็
ซื้อข้าว ซื้อ
นอนเลย
บ่ 5 บาทมัน
ก็จะมีร้านขายของน้อยๆ
ซื้อข้าวเหนียว 10 บาทจ้ะ
ร้านขายของ
10 บาท แล้วก็นมขวด
มุ้ยบ่นึ่งข้าวเนาะจ้ะ มุ้ยบ่นึ่งข้าว
ลงทุน 20 บาทเนาะ
มันบ่อันนั้น มันบ่อันกินหลาย
เพิ่งจะออกจากห้องจนค่ำมับ เลิกงานแต่เช้า
ฝนตกปรอยๆ นะคะทุกคน มุ้ยจะเดินไปซื้อข้าว 5 บาท ซื้อข้าว
ตอนแรกตรงนี้
5 บาทก็อยากอายซื้ออยู่เด้เนาะ
บ่ค่อยมีคน บัดนี้มีหมู่บ้านจัดสรรเข้ามา
5 บาทอยากอายซื้อ
คนก็เริ่มหลายเนาะจ้ะ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือว่ามันบ่เป็นตาย้าน แต่กี้มันเป็นตาย้าน
ซื้อข้าวเหนียวแน่
คนพลุกพล่าน มันอาจจะ
กลับค่ะ ได้แล้ว ข้าวได้แล้ว
แต่ว่ามันก็นำมาซึ่งความแบบว่าบ่เปลี่ยว บ่เป็นตาย้าน
กลับค่ะ
มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะจ้ะ
ข้าวเหนียวสองห่อ
ซื้อข้าวเหนียวร้านป้า
พี่น้องคะ อากาศดี ถึงแล้ว หนาวหนาวหนาว เปียกปอนหมดเลย <laughs> นี่ค่ะ ได้นม อันนี้มุ้ยกินจนติดแล้วเนาะ มันใส่หยังบ่รู้ แต่มุ้ยกินจนติดแล้ว ไม่ว่ามันแซ่บดี มันหมดอายุ มันเบิดอายุ วันที่ 28 เดือน 10 พุ้นน่ะ ก็ได้ข้าวเหนียวสองห่อเนาะ มุ้ยอะโชคดีที่ว่า กินยังไงมุ้ยก็ไม่ มื้อนี้ฝนมันตก มุ้ยกะสิซุปหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ นี่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มอยู่บ้าน แม่ย่าเอาให้เนาะ หน่อไม้ส้มอยู่บ้าน ซุปจัก
สองขวดไปเลยเพื่อมันแซ่บเนาะจ้า มันเป็นอาหารบ้านๆ นี่เห็นบ่ ภูมิปัญญาท้องถิ่นบ้านเราก็เอามาแปรรูป ซุป กินกับข้าวเหนียวซื่อๆ เนี่ยจ้า บ่มีหยัง เพราะว่ามันฝนมันตกเนาะ อาหารดี ไม่อ้วนด้วย แล้วเราจะไปซุปหน่อไม้จ้า แล้วก็ต้มก่อนเนาะจ้า ตอนแรกมุ่ยว่าสิซุปสอง แต่ว่ามันส่งได้หลาย กินคนเดียวเนาะ เอาส่ำนี้ก็พอเนาะจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วค่ะ กินเท่านี้แหละค่ะ มันบ่เฮ็ดให้อ้วนนำหรอก มันก็มีประโยชน์ค่ะ กินแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว บัดนี้ก็สิกินข้าวเนาะจ้า ซุปนี่ล่ะ ซุปหน่อไม้ส้ม คือว่ามุ่ยกะ มันเป็นความภูมิใจของคนอีสานอย่างหนึ่ง คือว่า มันทำง่ายมาก แล้วก็เป็นอาหารที่แบบบ่ได้เปลืองอิหยังหลายเนาะ เฮากะเฮ็ดแปรรูปไว้ เฮากะ เขาเอิ้นว่าหยัง ภูมิปัญญาชาวบ้าน เฮ็ดหน่อไม้หลายก็เฮ็ดเป็นหน่อไม้ส้มไว้ ต้ม แล้วก็ตำใส่บักพริก ใส่ต้นหอม ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลา ผงชูรสส่ำนี้เนาะจ้า กะสิใส่ผงชูรสหลายแหน่ มันแซ่บเนาะ กะล่ะค่ะ มันกะมีโซเดียม แต่ว่ามุ่ยก็ภูมิใจในความเป็นอีสานที่ว่า อาหารหยังก็กินได้ มุ่ยกินได้ทุกอย่าง บางคนเพิ่นก็บอกว่ากินบ่เป็น แต่ว่าสำหรับมุ่ยนี่กินได้ทุกอย่างนะจ๊ะ กินเพื่ออยู่นะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้มุ่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ กะจั่งใดกะติดตามเป็นกำลังใจให้มุ่ยแหน่เด้อจ้ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝนตก นอนทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนเลยค่ะ บ๊ายบาย